ดูเนื้อดูภาพรวมก่อนนะครับ
เรียกดูเบื้องต้นเท่านั้น
ใช่ครับ
แต่ถ้าลงรายละเอียด
ต้องดู
ต้องพันเอกแน่นอน
ครับ
อืม
อย่างนี้ก็
องค์นี้เป็นไงอาจารย์
ตรงนี้เนี่ย
ครับ
นะครับก็หน้าลักษณะใบหน้านี่เรียกว่าผลมะตูม
ผมก็ตูมเลย
นะครับผลมะตูมคือไม่ได้กลม
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ได้เป็นวงรีไข่นะครับเป็นกึ่งแล้วหูซ้ายข้างเดียว
อืม
พิมพ์นี้จริงๆแล้วนะครับดูนี้ก่อนได้ นะครับ
อืม
ทั่วไปก็จะเรียก
ครับ
พิมพ์นิยม นะครับในยุคหนึ่งก็เรียกว่าพิมพ์
อืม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 
เสือดม
ครับ
นะครับแต่ว่าองค์นี้เนี่ยไม่ได้เหมือนเป๊ะ
อืมครับ
เพราะว่าลักษณะองค์พระเนี่ยเป็นลักษณะของลักษณะพระเชียงแสนนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีเส้น นะครับ บนอาสนะบนที่เป็นอยู่บนฐานบัวเนี่ยหนึ่งเส้นนะครับ
อืม
ลักษณะเป็นพระเชียงแสนนะครับแล้วก็ มีสังคติสิงห์หนึ่ง
อืมอืม
พาดไหล่มานิดเดียว
ครับ
เราสามารถไปดูพระเชียงแสนได้ครับทักษะนี้
อืม
ซึ่งองค์นี้นี่ถ้าว่ากันตามพุทธศิลป์แล้วเนี่ยตรงตามเชียงแสนเลยเพราะว่า เป็นลักษณะล่ำ นะครับ
อืมล่ำ
ล่ำ นะครับ
ดู
ดูล่ำ
บึกบึนเลยฮะ
นะครับแล้วก็ เนี่ย เกตนะครับจรดซุ้ม หน้าเป็นผลมะตูมนะครับจริงๆนี่มีสังคติสั้น
อืมอืม
ระดับสิงห์หนึ่งนะครับแล้วก็มี เนี่ยนะขีดเส้นบนนี้นะฮะ เราก็จะเห็นแร่เหล็กนะครับ องค์นี้ก็ ด้วยเนื้อเนี่ยครับเรา มีแคลไซต์แหละแต่มีไม่เยอะ
อืม
นะครับ
ครับ
มีไม่เยอะ แล้วก็ มวลสารละเอียดนะครับ มีพระกำแพงชัดเจนนะครับ เยอะครับพระกำแพงนะครับ มีก้อนใหญ่เลยนะครับ
อืม
ผงวิเศษเนี่ยมีกระจายอยู่เต็มองค์อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับก็ คือเราดูก็ดูมวลสารคราวนี้ลักษณะการแตกลาน ภายในนะครับ จะเป็นลายที่ดูแล้วเป็นธรรมชาติ และเป็นลักษณะการแตกใต้ผิวด้วย
อืมครับ
นะครับ
อืมอืมอืม
เนี่ย นะครับอยู่ภายใน นะครับปริ จะมีใบหน้าที่ปริเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ซุ้มลักษณะความหดเหี่ยว สวยงามนะครับ นี่อีกองค์นึงครับอีกสององค์นะฮะดูองค์พิมพ์ที่ใกล้เคียงก่อน องค์นี้ เป็นพิมพ์เดียวกับองค์เมื่อกี้แต่ว่าพุทธศิลป์แตกต่างกัน
อืมครับ อ๋อ
นะครับ
ครับ
เพราะว่า ลักษณะ มีเส้นนะครับเหนืออาสนะบน1เส้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าแขนพระเนี่ยไม่ลักษณะล่ำ
อืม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 
จริงๆถอดแบบมาจากพิมพ์ เชียงแสนเช่นเดียวกัน
เชียงแสนครับ
นะครับ แล้วลักษณะเกศเนี่ยครับเรียวกว่า
อืมครับครับ
นะครับ แต่เป็นพิมพ์เดียวกัน
อืม
นะครับ
อาจจะเป็นบล็อกพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะไรก็ว่าไปใช่ไหมฮะ
ครับ คือเกศนี้เรียกเหมือนเกศปรีครับจะเป
เรียวปลีเลย็
นสามเหลี่ยมเนี่ย
อืมอืมอืม
นะครับนี่ทองนะครับ ใบหน้าก็จะออกไปทางผลมะตูมนะครับ
ก็แนวเดียวกัน
จริงๆเพลินนี้หด ถ้าเกิดเราดูจากขอบจริงๆเนี่ยก็คือ ผลมะตูมนะครับแล้วก็ จะมีหูขวาเหมือนกันครับเป็นตุ่มๆเมื่อกี้ก็มี
อืมครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าลักษณะ ให้ดูงี้ครับ ถ้าเป็นลักษณะเชียงแสนเนี่ย ตรง ข้อหัวไหล่เนี่ยเขาจะคอดเข้าไป แล้วเนี่ยจะดูล่ำขึ้นมาแต่ว่าองค์นี้ล่ำน้อยกว่าเมื่อกี้
อืมใช่มันก็เหมือนมีกล้ามเลยฮะ
นะครับ ใช่ครับซึ่งสไตล์เชียงแสนนี่ก็สิงห์หนึ่ง มีสังฆติพาดมาสั้นๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ มวลสารสวยงามครับองค์นี้ พระกำแพงนะครับ จริงๆแคลไซต์เนี่ยมีเป็นฝ้าๆนะดูองค์จริงก็ได้ครับ เวลาดูอันนี้มีความพิเศษนะครับเวลาดูเนี่ยเราดูเหมือนเนื้อผงนะครับ ดูเป็นเนื้อผงเลยนะครับสีออกครีมๆนะครับ องค์นี้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเนื้อผงแต่ว่าเวลาเราส่องกล้องที่ 1000x ขึ้นไปนะครับ เนื้อเราจะเห็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมฮะ นี่เราเจอหยกด้วย จะออกขาวนะครับเพราะว่าแสงไฟที่อัดเข้าไป
อืมครับ
เพื่อสะท้อนเห็นถึงเนื้อจริงข้างในนะฮะ เนื้อก็จะดูนุ่มแกร่งขึ้นมาเลยนะครับนี่คือความต่าง
อืม
ระหว่างเราดูตาเปล่า 10x 30x 60x แล้วก็ 1000x ขึ้นไปนะครับ
โหดูพันเอกนี่ค่อนข้างจะสบายใจเลยในการดู
อันนี้ คือเนื้อจะอีกแบบหนึ่งเลย
อืมใช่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 ถูกต้อง
นะครับจะอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็
มันคนละมิติกันเลยนะฮะ
นะครับนี่หยก เนี่ยเราก็ดูยากมากนะครับอยู่ใต้ผิวนะครับ ปวดเหี่ยวย่นนะครับ
เพราะว่าในคลิปของอาจารย์เนี่ยถ้ามีคนติดตาม แล้วจะเข้าใจกันเยอะเลยนะ
ครับนี่น่าจะเส้นเกศา
นี่อยู่ข้างในเลยนะฮะ
อยู่ข้างในนะฮะอยู่ข้างในทีนึงแล้วข้างนอกเนี่ยแคลไซต์ปกคลุมแล้วนะครับ
อืม
ข้างในมีพระกำแพงอยู่นะครับเนี่ยเราก็จะเจอ แต่จะเป็นเส้นเกศาใครตอบไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ว่ามีนิยกนะครับอยู่ใต้ผิว
ซึ่งตรงนั้นก็เป็นปริศนาไป
ครับ ก็เป็น เสน่ห์ขององค์นี้
อืม
นะครับเป็นเสน่ห์ของพระองค์นี้ สีแดงนะครับ นี่เป็นสีกลุ่มรัตนชาติ ใน
อืมครับ
บันทึกในหนังสือที่เจ้าคุณเที่ยงเขียนในหนังสือ บุญบันดาลนะครับ พุทธคุณบุญบันดาลเนี่ย
ครับ
จะบอกว่ามีการใส่รัตนชาติลงในพระสมเด็จด้วย แต่ว่าโอเคละเราจะเจอเยอะที่สุดก็คือสีเขียวนะครับ
อืม
สีอื่นมีบ้างนี่เม็ดทองครับ ไม่เยอะเท่าองค์เมื่อกี้นะ พระกำแพง
อืมครับ
นะครับก็ อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ดูแห้งเหมือนดินสอเหลืองนะครับเวลาใครดูเนี่ย อาจจะบอกว่าเป็นเนื้อดินสอเหลืองนะครับ
อืมฮึ
แล้วก็จริงๆแล้วเป็นพิมพ์สุโขทัยครับ ลุงพุทธด้วยนะครับ เนี่ย ก็คือเกศทะลุซุ้มนะครับ
อืม
หน้าเนี่ยจะเหมือนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะ องค์นี้เนี่ย มีลักษณะลงรักนะครับ หยก นะครับ
ตรงริมหยกมีอะไรม่วงๆหรือเปล่าอย่างนั้นนะตรงนั้นอ่ะ
น่าจะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่า รัตนชาติอัญมณีครับที่ใส่
ยังไม่มี
นะครับจะเป็นหยก เป็นอะไรแต่ม่วงก็จะเป็น อีกสีหนึ่งนะครับที่อยู่ในกลุ่ม พวกกลุ่มแร่รัตนชาตินะ พลอยหยกอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เนื้อลักษณะจริงๆเนี่ยเป็นลักษณะออกไปทางดินสอเหลืองนะครับ
อืมครับ
สารกระยาหารนะครับ ด้านหลังนะ ก็จะมีลักที่ลงไว้นะครับ
เมื่อสักครู่ด้านขวามือมีอะไรม่วงม่วง
นี่
นี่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 
นี่เป็นกลุ่มนะครับจริงองค์นี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะฮะ
อืม อืม
ก็คือจะเห็นเป็นลักษณะ เหมือนเป็นหินนะครับหรือจะเป็นพลอยนี่แล้วแต่นะครับ
อืมครับ
แต่ว่าเป็นลักษณะสีม่วงแน่นอนนะครับ
อืม
ดูตาเปล่านี่ก็ไม่เห็น นะครับ
ต้อง 1000x ถึงจะเห็น
เล็กมากนะครับ เล็กมากครับ โดยรวมนะครับก็ของ FC ท่านนี้น่าสนใจครับ น่าสนใจเลยนะครับ นี่เราก็ดูแบบ
วันนี้ที่จะอาจารย์ บอกเล่าหรือให้ความรู้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ต้องการสื่อหรือต้องการถ่ายทอดคือว่า ให้ดูว่าพวกคราบฝ้าต่างๆเนี่ย
ครับ
ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เป็นคราบแป้งอย่างที่คนเราเข้าใจ
ครับ มันก็เป็นลักษณะแคลไซต์ที่เกิดขึ้น
อืมครับ
มีทั้งบางแล้วก็มีทั้งหนาครับ
อืม
ยังไงถ้า เราได้ศึกษาดูนะครับมันก็จะช่วยให้
ครับ
ได้เรียนรู้มากขึ้น
อืมครับ
ไม่แปลกบางทีเรา เคยเห็นแบบนี้เนี่ย พอขยายไปปุ๊บเห็นแบบหนึ่งเหมือนเราดูดวงจันทร์นะครับ
ครับ
แต่ก่อนเราดูเนี่ยเราเห็นเป็นกระต่าย
กระต่ายใช่
พอมีกล้องโทรทัศน์
อืมเป็นอีกแบบแล้ว
มีอะไรปุ๊บเราเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่กระต่ายแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
กลายเป็นหลุมอุกกาบาต
หลุมใช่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 
นะครับ ประมาณนั้นนะครับ
อืม
นี่นะ
เพราะฉะนั้นเช่นกัน
ครับ
วิทยาศาสตร์ตอนนี้มันก้าวหน้าไปเยอะนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้มีการพูดกันผมได้ยินบ่อยๆนะว่า ใช้ 10x ก็พอแล้วนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยตอนนี้วิวัฒนาการในเรื่องเลนส์เรื่องกล้องต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดแล้วก็ลึกมากมาย ตอนนี้ละเอียดลึกกันถึงขนาดไหนอาจารย์กล้องตอนนี้มันที่พัฒนากันในการตรวจ
คือจริงๆตอนนี้ลึกถึงขนาด ยิ่งบางๆเนี่ยถ้าละเอียดกว่านี้เราอาจจะมองเห็นแคลไซต์เป็นรากเลย
เห็นรากเลยโอ้โห
คือมองเหมือนรากครับว่าเฮ้ยมันมีการก่อตัวขึ้นมาแล้วเงี้ยนะครับ
ครับ อืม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 
มวลสารที่ละเอียดมากเราก็เห็น
อืม
จริงๆก็ โอเคบางคนบอกเฮ้ยเราจะแบกกล้องนี้ไปเดินดูพระเหรอมันก็ไม่ใช่แต่ว่าถ้าเราได้ดูครับดูตาด้วยดู 10x ด้วย
อืมไม่ใช่ อืม อืม
ดู30 60แล้วก็ดูพันขึ้น
อืม
บ่อยๆในองค์เดียวกัน เวลาเราไปเจอพระมันจะเกิดทักษะแล้ว
อืม
บางทีดูตาเปล่าก็รู้แล้วว่าน่าจะได้
อืมครับ เออ
น่าจะโอเค
เออครับอืม
นะครับผม เน้นว่าให้ดูทุกแบบทุกมิติเพื่อให้เกิดทักษะ
อืม
นะครับ
เพราะวันนี้เนี่ย คือ วันนี้ผมเข้าใจเจตนารมณ์ที่อาจารย์ มาเผยแพร่เนี่ยนะให้ความรู้เนี่ยเจตนารมณ์ของอาจารย์คือต้องการให้คนที่ฟังหรือคนที่ชมอยู่เนี่ยได้ความรู้
ครับ
และเอาความรู้เหล่านั้นไปพัฒนาในการหาเช่าพระเอง
ก็เชื่อว่าเก็บพระสมเด็จตามตำราคือ
ครับ อืม
พอมีความรู้ปุ๊บเนี่ย
อืม
เราเจอที่ไหนก็ได้หรือของที่มีอยู่แล้ว
อืมครับ
นะครับจริงๆผมเชื่อว่า ทุกท่านนะครับอย่างพี่นันก็ดีหลายท่านก็ดีเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ดูรายการเนี่ย ให้ฉายาว่าเซียนซื้อ ไม่ใช่เซียนขายนะครับเซียนซื้อซื้อเป็นนักซื้อ
<laughs>
ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อเยอะสะสมนะครับ
ครับ
บางทีเนี่ยถ้าเราได้มุมมองนะครับที่ผมเสนอให้
ครับ
บางมุมมันอาจจะทำให้ท่านเนี่ย
อืม
มีความชำนาญในการเป็นเซียนซื้อมากขึ้น
ได้เห็นทริคและเทคนิคนะฮะ
ครับแล้วก็
อืม
พอเวลาเราดูปุ๊บเนี่ยบางทีเราดูตาเปล่าเราดู 10x เราหยิบมาจากตลาดแล้วแต่
อืม ครับ
ดูจากในเน็ต
อืม
แต่พอมาอยู่ในมือปุ๊บพอดูด้วยรายละเอียดปุ๊บ
อืม
แล้วมันเกิดมีตรงนี้ตรงตรงนี้ตรงสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านภูมิใจ
อืมความมั่นใจด้วย
นะครับ
อืม
มันจะรู้สึกมีความสุข
อืมใช่ใช่
อันนี้เราเชื่อว่า ใช้คำว่าเซียนซื้อนะเซียนซื้อเซียนซื้อทุกคนจะมีความสุขนะครับ
อ่าเรียนซื้อ ถ้าได้ตามตำราใช่ไหม
ได้ตามตำราครับ
ที่อาจารย์ถ่ายทอดมาด้วยเนี่ยผม
ครับ
ว่าเป็นความรู้ที่ดีมากเลย ผมว่าวันนี้
ครับ
ที่วันนี้ได้มาดูอาจารย์แล้วก็ถ่ายทอดให้ความรู้ผมว่าในส่วนตัวนะ
ครับ
ผมว่าได้ความรู้เยอะนะครับเพราะว่ามานั่งเห็นจริงๆที่อาจารย์ให้ดูเลย
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ย ท่านผู้ชมถ้าอยู่ทางบ้านที่ดูกันอยู่เนี่ยผมว่าคงจะได้ประโยชน์มาก
ครับ
มีโอกาสแล้ววันหลังต้องมี FC ติดตามมาถ่ายทอดของอาจารย์ด้วยเนี่ย
ครับ ครับก็
ครับ
ถ้ามีแปลกๆที่น่าสนใจนะครับก็อาจจะมานั่งดูนั่งคุยกับพี่นันก็ได้ครับ
อืม อืมครับครับ
อันนี้นะครับ
ยินดีเลยนะครับผมจะได้ มาศึกษาความรู้กับอาจารย์ด้วยครับ
ครับครับยินดีครับ ครับก็
ก็คิดว่าวันนี้อาจารย์คงจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยไหมครับ
อ๋อก็ นะครับ ถ้าใครสงสัยกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับบางทีมันมีคำถามที่
อืม
จริงๆวันนี้ผมอธิบายเร็วมาก
อืมครับ
แต่ว่ามาดูภาพรวมเพราะว่าจริงๆแล้วเคยอธิบายในคลิปก่อนๆมาหมดแล้ว
อืมครับ
นะครับถ้าติดตรงไหนลองย้อนกลับไปดูก่อน
ครับ อืม
นะครับ
วันนี้อธิบายเร็วแต่ในความเร็วนั้นเนี่ยได้ความมีสาระแล้วทำให้เข้าใจ
ประมาณนั้น ครับ
พระแป้งได้มากขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วก็ได้ดูบางพิมพ์ที่มีความพิเศษนิดนึงนะครับ
อืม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 
แล้วก็ ถ้าอย่างไรก็ ติดตรงไหนเนี่ยกลับไปดูคลิปก่อนหน้านั้นก่อน ตอนนี้101คลิปแล้วนะครับ
อืมครับครับ
ไล่ดูไปนะครับ เพราะเราคงไม่สามารถเอามาพูดย้อนใหม่ได้หมดทุกเรื่อง
ครับครับครับ
ครับ
ก็วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับผมโชคดีมากที่ได้มาเห็น อาจารย์มาถ่ายทอดความรู้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ